สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวเชียงรายนะครับ วันนี้เราก็ไปวันที่1เลยตอนเที่ยงนะครับ เช้ามาเราก็ ไปที่สิงห์ปาร์คก่อนเลยนะครับ ถ่ายรูปที่สิงห์ปาร์คนะครับ แล้วเราก็เข้าไปต่อสวนดอกไม้นะครับ ด้านในแวะถ่ายสวนดอกไม้ด้านในนะครับ ไปสองคนก็ผลัดกันถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ชอบถ่าย แล้วเราก็เข้าไปต่อนะครับ ไร่ชานะครับ ด้านในจะมีไร่ชานะครับ เข้าไปถ่ายนี่เก๊ก smart เลยนะครับ นี่เซลฟี่นะครับ เห็นทะเลสาบนะครับ นี่ไร่ชานะครับ สวยงามมาก เข้าไปถ่าย นี่รูปคู่นะครับ สิงห์ปาร์ค แล้วเราก็ไปต่อที่วัดร่องขุ่นนะครับ เข้าไปถ่ายผลัดกันถ่ายนะครับ ไปกันสองคน แล้วก็ มีบางรูปก็ขอให้นักท่องเที่ยวนะครับ แถวนั้นช่วยถ่ายให้นะครับ สวยมากนะครับวัดร่องขุ่นนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยทำไปได้ดีมากนะครับ แล้วก็ไปต่อ วัดห้วยปากังนะครับ วัดห้วยปากังนะครับ ไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ แดดจ้าครับ แต่เราก็สู้ไม่ถอยครับ แล้วเราก็ไปต่อนะครับ วัดร่องเสือเต้นนะครับ นี่ สวยมากนะครับ วัดที่จังหวัดเชียงรายคือแบบ ติดติดกันเลยนะครับ ใครไปก็อย่าลืมแวะผ่านไปนะครับ แล้วเราก็วิ่งไปต่อนะครับไร่ชาฉุนฟงนะครับ ดังมากนะครับ ที่นี่ไร่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ในจังหวัดเชียงราย ไร่ชาฉุนฟงนะครับ นี่ก็ขอให้พี่นักท่องเที่ยวนะครับผู้ช่วยถ่ายให้ แล้วเราก็ไปต่อนะครับ อุทยานนวอุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ นี่ถ่ายกับจ่าแซมนะครับ แล้วก็ไป สระน้ำมรกตนะครับ ใสมากนะครับ แล้วเราก็ไปพักที่บูซอโฮมสเตย์นะครับ วิวสวยมากนะครับ ฝั่งตรงที่เราเห็นนี่คือฝั่งพม่านะครับ เราได้ปั๊มสมุดเก็บอุทยานไว้ด้วยนะครับ นี่ที่พักเรานะครับ วันนี้นอนบนเต็นท์นี่นอนในเต็นท์นะครับ เช้ามานี่ดูพระอาทิตย์ขึ้น เย็นมากนะครับ 12 องศา เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่ อร่อยที่สุดนะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่ เหนือสุดแดนสยามนะครับ นี่โพสท่าเท่ๆสวยๆเลย เหนือสุดแดนสยาม แล้วก็รบกวน ให้พี่เขาถ่ายให้นะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ นี่ ไปสักการะนะครับ ขอพรขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สวยงามมากนะครับ สามเหลี่ยมทองคำก็ นี่ครับ ด้านซ้ายนะเป็นพม่า แล้วก็ด้านขวาเป็นลาวนะครับ นี่ที่เราเห็นไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาต่อที่อุทยานแห่งชาติ ภูชี้ฟ้านะครับกางเต็นท์นอนตรงนี้เลยนะครับสวยๆวิวดีๆนะครับแบบนี้ โพสท่าไปเลยนะครับ นี่ตั้งขาตั้งกล้องนะครับโพสเลย ปั๊มอุทยานภูชี้ฟ้านะครับ นี่ ว่างๆนะครับเราไปถึงเร็วนะครับเราก็ มีเวลาถ่ายรูปนะครับ วิวสวยมากแล้วก็มีน้องๆ นี่ยามค่ำคืนนะครับ ก็หมูกระทะไปเลยครับอุ่นๆเช้ามาครับมีทะเลหมอกมาต้อนรับเลยครับ นี่เราขึ้นไปบนดอยภูชี้ฟ้านะครับ หมอกฟุ้งเลยนะครับ นี่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะครับ 1,628 เมตรจากน้ำทะเลนะครับ แล้วเราก็ไปต่อที่ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ถ้ำสะเทินนะครับ นี่ภูลังกา ต้องมาตรงนี้เลยนะครับวิวดีมากสวยมากคืนนี้เราก็นอนบนเต็นท์รถเหมือนเดิมนะครับ บนเต็นท์หลังคา ได้อีกหนึ่งอุทยานนะครับนี่ตอนเช้าทะเลหมอกก็มาอีกแล้วครับ ได้บรรยากาศฟินๆนะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับ เย็นมาก แล้วเราก็มาทำบุญครับ มาไหว้พระนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ แวะไหว้พระนะครับขอพร พระพุทธชินราชนะครับ ด้านในสวยมากนะครับนี่ เราเข้ามานะครับสวยมาก นี่ครับ คือองค์จริงสวยงามมากนะครับแล้วเราก็มาต่ออุทยานทุ่งแสลงหลวงนะครับนี่ บรรยากาศกว้างมากนะครับไม่ให้นำรถเต็นท์หลังคาเข้าไปนะครับเราเลยกางเต็นท์พื้นนะครับ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเงียบสงบมาก แล้วเราก็มาต่ออุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะครับเป็นมรดกโลกนะครับตรงนี้ นี่เซลฟี่ไปเลยนะครับ แวะถ่ายรูปอ่างน้ำนะครับในอุทยานนะครับฟ้ากำลังสวย เห็นน้องกวางออกมากินข้าวพอดีครับ มีน้องวรนุชมาด้วยนะครับนี่น้องกวางมากินข้าวใกล้ๆมากินหญ้าเลยนะครับนี่เราก็เจอนะครับตัวใหญ่มากเขาสวยมาก นี่สะพานลำตะคองนะครับ แล้วก็แวะถ่ายนิดนึงนะครับนี่เรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ เราก็ถ่ายรูปนะครับโชะแชะโชะแชะเดินกลับมาน้องยังอยู่อีกนะครับ นี่เสร็จเราก็กางเต็นท์ตรงนี้เลยนะครับลมแรงมาก นะครับพัดทั้งคืนนะครับเราก็นอนในเต็นท์อันนี้เป็นรูปสวยๆจากเขาค้อนะครับกลับถึงบ้านปลอดภัยครับสวัสดีครับ